กราบสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีก ครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้ครับเป็นคิวของเหรียญ 5 บาทนะครับ ซึ่ง มี ราคาประเมิน ไว้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับสำหรับ เหรียญในวันนี้นะครับเป็น เหรียญที่มี เก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ เป็นผสมปนปีกันไปครับ ซึ่ง อยากจะเป็น ทางเลือกครับหลายๆทางนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆที่เป็นมือใหม่จริงๆนะครับ ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมา เข้าเรื่องราวของเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆครับที่ ช่วยกดไลค์ครับกดแชร์ให้กับช่องของเรานะครับ ซึ่ง เราก็จะ ได้มีกำลังใจนะครับในการ หาเหรียญกษาปณ์นะครับ มานำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2544 ครับเลขสวยครับสำหรับ เหรียญนี้นะครับ แล้วก็ มีลักษณะโดดเด่นครับค่อนข้างจะชัดเจนครับนั่นก็คือ ลวดลายนะครับ ก็ยังชัดเจนอยู่ถึงแม้จะผ่านมา 10 กว่าปีเกือบ 20 ปีแล้วก็ตามนะครับ ซึ่งถ้านับกันจริงๆก็ถึงปีนี้ก็ 20 ปีพอดีครับแต่ก็ยังคง รายละเอียดที่สวยงามครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวหนังสือนะครับลายเส้น ต่างๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องการประเมินราคาของเหรียญนะครับ เราก็ควรจะมารู้จักกับข้อมูลของเหรียญกันก่อน ว่ามีอะไรในตัวเหรียญเหรียญนี้กันบ้างครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์ครับคิวปัวนิกเกิลสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาท เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ชิดขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ส่วนขอบเหรียญด้านนอกนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ตัว สีขาวนะครับกับสี คล้ำๆนั่นครับก็คือ ส่วนผสมนะครับ ระหว่างเนื้อนิกเกิลกับเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ ส่วนด้านบนก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2544 นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนชิดขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ เหมือนกันนะครับสองด้านนี้นะครับ ซึ่ง มีความสวยงามและโดดเด่นนะครับ ดูที่ลายกระเบื้องครับ ก็ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2544 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 76 ล้านนะครับ 566,000 เหรียญนะครับ เป็น อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ ถือว่าเป็นเหรียญ หาค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่ได้พบเจอกันบ่อยนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2544 นี้นะครับส่วนมาก ปัจจุบันนี้ครับที่เราเจอตามท้องตลาดทั่วไปก็คือ เหรียญ 5 บาทรุ่นใหม่นะครับ หรือว่าถ้าเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ก็จะเป็นแบบ ชนิดบางนะครับ ที่หา ง่ายกว่าเหรียญชนิดหนาซึ่งเป็นปีพ.ศ. 2544 นี้นะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 70 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็น เหรียญ 5 บาทอีกปีพศหนึ่งนะครับ เป็น ปีพศ 2535 นะครับ ซึ่ง เหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดก็ยังชัดเจนครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วครับ ซึ่ง เหรียญ 5 บาทนะครับ มีจุดเด่นลักษณะเด่นอยู่ จุดหนึ่งครับที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือไม่ว่าจะผ่านมา กี่ฟ้ากี่ปีนะครับ รายละเอียดก็ยังชัดเจนครับ ถึงแม้ จะผ่านมือผ่านการใช้งานมาสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยัง ชัดเจนและสวยงามครับ นั่นก็คือลักษณะโดดเด่นนะครับของ เหรียญ 5 บาทชนิด แบบหนานั่นเองนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับ คิวปัวนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดงราคาอยู่ที่ 5 บาท เส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญนะครับ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ส่วน ทางด้านขวานะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรนะครับ นั่นนะครับสีขาวๆนะครับที่เห็น กับสีคล้ำๆครับ ก็จะเป็น ส่วนผสมนะครับ ระหว่างเนื้อนิกเกิลนะครับ กับเนื้อทองแดง ส่วนตรงชิดขอบเหรียญนะครับ ก็ จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ ส่วน ด้านบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2535 นะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะมี ตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ ขอบเหรียญนะครับ ชิดขอบเหรียญด้าน วงรอบนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ สำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2535 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 48 ล้านนะครับ 939,620 เหรียญนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่หากันค่อนข้างจะยากนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2549 นี้ ซึ่ง อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหาครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แต่ละปีพศนะครับ ได้มีการ เรียกเก็บคืน ไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบ หมุนเวียนของบ้านเรา ต่อไปนะครับ ส่วน ก็มีการคาดการณ์กันไว้ต่างๆ นานานะครับ ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ ราคาก็อาจจะขยับ สูงขึ้นนะครับ จากเดิมเป็นหลายเท่าตัวนะครับ ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ปีพศ 2535 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 80 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นพระเอกของงานนะครับเหรียญ 5 บาทครับปีพศ 2532 นะครับ ซึ่ง อายุอานามครับก็อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าปีนะครับหน่อยๆครับถ้าเปรียบเทียบกับ คนเรานะครับ ซึ่งตั้งแต่เกิดมาครับจนเป็นวัยรุ่นหนุ่มใหญ่นะครับ มีครอบมีครัวกัน นั่นแหละครับก็คือ วงจรชีวิตของ คนเรานะครับ เปรียบเทียบกับเหรียญกษาปณ์ก็ มีอายุอานามก็ไม่ธรรมดาครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ก็ยิ่งไม่ธรรมดาใหญ่นะครับสำหรับ เหรียญแบบนี้ยิ่ง ดูตรงขอบเหรียญนะครับด้านมือของผมนี่ก็จะหนานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะบางครับนั่นก็คือ อาจจะเป็นเหรียญที่มี การปั๊มผิดพลาดนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นปกติครับเล็กๆน้อยๆสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาท เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ ส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือ ปีพศ 2532 นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคา โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2532 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 86 ล้านนะครับ 339,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสม ได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่แจ้งไปนะครับ ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็นำไปผลิต เป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเราต่อไปนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกัน เพียงแค่นี้นะครับ ท่าน ถ้าหากว่าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับวันนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญชนิดไหนนะครับ ผิดพลาดไปก็กราบขออภัย มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ